ต่อไปก็จะเป็นวิธีการกรอกน้ำสำหรับปั๊มน้ำที่ดูดน้ำไม่ขึ้นนะ ถอดปลั๊กก่อน กรอกแบบไหนยังไงนั้นมาดูกัน เราก็จะมีไขควงหนึ่งตัวนะ เนี่ยแบบนี้ เนี่ยสำหรับที่กรอกน้ำ เอาเข้าตรงกลางเนี่ยมันจะมีล็อกของมัน แล้วก็หมุนกดให้แน่น หมุนแบบนี้ มันจะใช้งานเหมือนกับกากบาทที่ขันล้อรถยนต์เลยนะท่านผู้ชมนะ ดูสิ น้ำมันขึ้นไม่ได้ เราต้องกรอกน้ำหน่อยนึง แค่นี้เองนะ ถ้าบ้านใครมีปัญหาเรื่องกรอกน้ำหรือว่าน้ำปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นก็ทำตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเปิดฝาออกแล้วก็กรอกน้ำ และที่สำคัญอย่าลืมเอา สปริงกับเช็ควาล์วออกด้วยนะเนี่ย แล้วค่อยกรอกแต่ถ้าเปิดออกแล้วไม่เอาฝา สปริงกับเช็ควาล์วออก มันก็ไม่มีผลนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะอยู่นี้นะ เนี่ย เราถอดฝานี้ออกมาปุ๊บเห็นไหมเนี่ย แล้วก็เอาสปริงออกมา แล้วก็เอา เช็ควาล์วออกมาลิ้นเช็ควาล์วเนี่ย แล้วก็กรอกน้ำ พอกรอกน้ำเสร็จเสร็จก็ใส่เข้าเหมือนเดิม ใส่เข้าเหมือนเดิม แล้วก็นี่ ก็ขันไปเลยเนี่ยขันแบบนี้ เนี่ย แค่นี้ แล้วก็ลองเสียบปลั๊กดู ว่า มาไหม เนี่ย ฟังเสียงนี้รู้แล้วว่าน้ำมา เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย มาแล้วปิดวาล์วไว้